สวัสดีค่ะครูอัดนะคะนี่ก็ มาช่วงดึกซึ่งนานๆก็จะกลับมาทีหนึ่งนะคะในช่วงดึกๆแบบนี้นะคะวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสมานั่งอ่านคำถามนะคะซึ่งก็จะเป็นคำถามในแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายเนี่ยแหละค่ะที่ทั้งสมาชิก ถามเข้ามานะคะ ในสัมมนาสดของสัปดาห์ที่แล้วก็มีคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะและรวมถึงเนี่ย <coughs> เป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นตัวท็อปของคำถามที่ถูกฝากเอาไว้นะคะนั่นก็คือเรื่องของรถ นะคะเรื่องของรถในกิจการดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราใช้เวลาสักประมาณ15นาทีมาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวเรารวบตึงเข้ามาในเรื่องของคำถามแล้วเดี๋ยวยิงคำตอบกันไปทีเดียวนะคะดังนั้นตอนนี้กำลังไล่เรียงในกลุ่มของคำถามของรถยนต์ให้อยู่ซึ่งก็มีหลากหลายมากพอสมควรนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ท่านไหนเป็นยังไงบ้างฝากบอกหน่อยจังหวัดอยู่จังหวัดไหนกันบ้างและฝนตกไหมนะคะที่กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะก็อยู่บ้านเรียบร้อย สัญญาณชัดไหมอย่างไรเล่าให้ฟังนิดนึง พี่กาญจนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่มาคนแรกเลยพี่กาญจนา โอ้ยขึ้น100แล้วโอเคได้แต่ว่าคอมเมนต์เพิ่งเห็น1คอมเมนต์นะคะพิมพ์คำว่านะจ๊ะมาก็ได้นะคะหรือถ้าคุณมีคำถามนะคะเกี่ยวกับรถยนต์ฝากพิมพ์มาได้เลยนะคะจะได้ยกกระบี่คำถามนี้เข้ามาได้หมดนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ มีไลฟ์ไปเรื่องของท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วพอท่องเที่ยวเนี่ยก็มีคนถามเรื่องการเคลมค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการเคลมสักนิดนึง นะคะการเคลมสักนิดนึงว่าไอการที่เจ้าของกิจการเนี่ยออกตังไปก่อนเนี่ยนะคะเวลาเราจะเคลมเนี่ยนะคะเราสามารถเคลมอะไรยังไงได้บ้างนะคะเรามาไล่เรียงกันในเรื่องของประเด็นที่เขียนเอาไว้นะคะในหน้าแฟนเพจวันนี้เลยละกันนะคะนั่นก็คือว่า ในเรื่องของรถยนต์นะคะรวมปัญหาประเด็นรถยนต์ขวัญขอเล่าเป็นลำดับเป็นขั้นๆเป็นตอนๆเป็นข้อๆนะคะส่วนท่านไหนนะคะที่พิมพ์ไปด้วยกันได้หรือคุณรู้ตัวอยู่แล้วนะคะว่าคุณเป็นมือเลคเชอร์ของแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะก็ฝากพิมพ์สรุปให้ขวัญสักนิดนึงนะคะเป็นประโยชน์ต่อเราด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ได้เห็นด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนท่านไหนที่มาพิมพ์สรุปให้นะคะสมาชิกท่านอื่นก็ฝากกดแชร์สักหน่อยนะคะฝากกดแชร์สักนิดหนึ่งนะคะหรือนะคะฝากกดไลค์ในการสรุปของเพื่อนๆก็ได้เช่นกันนะคะเริ่มต้นแบบนี้เลยแล้วกันนะคะขวัญขอแยก เป็นทั้งหมด5ข้อโอเคไหมคะเป็นทั้งหมด5ข้อด้วยกันไม่ได้จดและฝากพิมพ์มานะคะข้อแรกนะคะคุณต้อง ดูที่กรรมสิทธิ์การใช้รถ ข้อแรกพูดเป็นภาษาคนรถของใคร การพิจารณาเรื่องรถข้อแรกต้องดูก่อนว่ารถของใคร โอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวข้อแรกนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราดูเนี่ยแล้วก็จบได้ง่ายอยู่2คำตอบ1เป็นรถของบริษัท จำไว้รถของบริษัทรายจ่ายที่เกิดขึ้น รายจ่ายนะควรจะบันทึกได้ เพราะว่ามันเป็นรถของบริษัทต้นกำเนิดของค่าใช้จ่ายมันเป็นชื่อขององค์กรดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้แล้วว่าโอเคเป็นรถของบริษัทค่าใช้จ่ายควรใช้ได้ แต่ว่าในข้อ1มันมี2คำตอบถูกไหมคะถ้าเป็นรถของกรรมการล่ะ ของเจ้าของอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมีการอนุญาตให้ใช้โดยการอนุญาตให้ใช้มี2แบบ1อนุญาตให้ใช้ฟรี ก็สามารถทำหนังสือยินยอมนะคะกับ2เนี่ยก็คือ อนุญาตให้ผ่านกระบวนการในการเช่า โอเคไหมคะกระบวนการในการเช่าดังนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า ในข้อแรกเนี่ยฝากพิมพ์มานะคะข้อที่1จำได้ไหมคะก่อนบอกว่าให้พิมพ์ว่ารถของใครการพิจารณาปัญหาเรื่องรถข้อที่1ก็คือเป็นรถของใครคำตอบคือรถบริษัทกับรถของตัวกรรมการนะคะกระบวนการมัน ตามที่บอกไปรถของบริษัทจบค่าใช้จ่ายมันควรใช้ได้รถของกรรมการอนุญาตใช้ฟรีหรือว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรคะทำเช่ามาราคาเช่านะคุณก็ให้มันเหมาะสมอะนะคะท้ายที่สุดแล้วสรรพากรให้แค่ 36,000 ต่อเดือนต่อคันนั่นเองนะคะต่อมา ลำดับที่2นะคะเป็นลำดับที่คุณควรต้องคิด นะลำดับที่คุณควรต้องคิดข้อ2ก็คือว่ารถประเภทอะไร ข้อที่1เป็นรถของใครมีคำตอบไปแล้วข้อที่2รถประเภทอะไรนะคะรถประเภทอะไรมันมีเงื่อนไขค่อนข้างมากเหตุผลเนื่องจากว่าไอ้คำว่ารถประเภทเนี่ยมันถูกแยกเป็น รถนั่งสบายหรือเปล่ารถนั่งสบายมันจะเป็นกลุ่ม7ที่นั่ง10ที่นั่งเข้าใจไหมคะ7ที่นั่ง10ที่นั่งเช่นรถเก๋งนะคะรถสปอร์ต รถตู้ VIP นะคะดังนั้นเป็นกลุ่มตั้งแต่ คือแบบ เป็นกลุ่มที่ไม่เกิน7และเป็นกลุ่มที่ไม่เกิน10ไอ้2ฉบับนี้มันถูกรวมเข้าเป็นใน บทเขาเรียกว่าบทผลกระทบทางภาษีเดียวกันนะคะคือรถที่กลุ่มนั่งสบาย ฟังฐานนะคะรถที่กลุ่มนั่งสบายแบบสบายๆตามที่บอกไปอ่ะ2ที่นั่ง4ที่นั่งหรือว่าเป็นรถตู้ไม่10ที่นั่งอ่ะรถเอาพาร์ทเวลไฟอะไรอย่างเงี้ย รถกลุ่มนี้ใช้ภาษีซื้อไม่ได้ แต่ถ้ารถกลุ่มอื่นใช้ได้ ดังนั้นนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะคะก็คือกระบะ1ตอนใช้แวตได้6ล้อใช้แวตได้10ล้อใช้แวตได้แมคโครใช้แวตได้รถที่เกี่ยวกับการทำธุรกรรมขุดเจาะใหญ่ใช้แวตได้เคลียร์นะคะดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องรถข้อแรกรถของใครจบไปแล้วนะคะท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่300ท่านรถของใครปัญหาเรื่องนี้ต้องจบข้อที่2รถประเภทอะไรมีผลต่อภาษีซื้อนะคะรถกลุ่มนั่งสบายแวตใช้ไม่ได้ ดังนั้นกำลังจะยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมุติเจ้าของกิจการซื้อรถ6ล้อเป็นชื่อตัวเอง6ล้อนะตอนนั้นน่ะรีบไงนะคะก็เลยทำการซื้อรถ6ล้อเป็นชื่อตัวเองและยังผ่อนอยู่เจ้าของกิจการเนี่ยเอารถ6ล้อเนี่ยเอาไว้วิ่งเพื่อธุรกิจ ทำเช่าเข้ามา จ่ายค่าเช่าให้เจ้าของจบไป มีสัญญาเช่าเรียบร้อยสัญญาเช่านั้นส่งผลให้บริษัทสามารถใช้สิทธิ์ของรถนั้นได้6ล้อนะแล้วรถเมื่อเป็นอยู่ในความดูแลของบริษัทก็ไปเติมน้ำมันซ่อมเปลี่ยนยาง maintenance เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรายจ่ายทั้งหมดเบิกบริษัทได้รายจ่ายทั้งหมดเบิกแวตได้เพราะมันพิจารณาแล้วแม้จะเป็นรถกรรมการแต่ทำสัญญาเช่าเข้ามาเป็นสิทธิ์ของบริษัททันทีแล้วบริษัทก็ใช้เพื่องานแล้วเป็นกลุ่มรถที่ใช้แวตได้เคลียร์ไหมคะแค่2ลำดับความคิดนะคะแค่นี้ก็น่าจะพาให้คุณพอจะเข้าใจได้บ้างนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าฝากอยู่ประมาณ 3-4 เรื่องอย่าลืมพิมพ์มานะนึกออกไหมคะไม่ได้ไลฟ์แบบทฤษฎีนานนะเดี๋ยวเนี่ยมือเลคเชอร์ของแฟนเพจหายไปหมดเลยเมื่อก่อนจะมีคน พิมพ์ประเด็นมาใช่ไหมรถของใครอะไรนะคะรถประเภทอะไรนะคะมาดูต่อนะคะ ข้อ3นะคะที่อยากฝากเอาไว้นะคะคือเราเรียกกันว่า กลุ่มรายจ่ายที่มีปัญหากันละกันรายจ่ายที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ นะคะรายจ่ายที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถข้อ3เนี่ยคือรถในกลุ่ม7ที่นั่ง10ที่นั่ง จริงกลุ่มนี้นะ ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะมันจะเป็นกลุ่มที่แบบ ให้ใช้ดีไหมเนี่ย เข้าใจไหมคะถ้าครูอัดเป็นสรรพากรมองแล้วแบบ ใช่จริงเหรอวะอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะเพราะอะไรคะเพราะรถในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะเช่นแบบสมมติวันนี้รถแคมรี่อย่างเงี้ยค่ะ แคมรี่ของบริษัทเนี่ยวันนี้สมมตินะ แคมรี่ของบริษัทเนี่ยไปรับครูอัดที่สนามบิน รถชื่อบริษัทนะวันนี้รถตู้ไม่ว่างคนขับรถลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องอีกคนนึงเอารถแคมรี่เนี่ยให้ที่บ้านสมมติที่บ้านขับรถแคมรี่ของบริษัทไปรับกลับที่สนามบินเฮ้ยใช้น้ำมัน กับเรื่องส่วนตัว แต่รถของบริษัทแล้วน้ำมันที่เติมก็เบิกค่าใช้จ่ายบริษัทแต่มารับเจ้าของแบบส่วนตัววันหยุดแบบนี้ เข้าใจไหมคะดังนั้นนะข้อ3นั่นเป็นประเด็นมากเลยคือประเด็นค่าใช้จ่ายที่มีปัญหาจะเกิดขึ้นกับกลุ่มค่าใช้จ่ายนะคะที่เป็นกลุ่มรถ7ที่นั่ง10ที่นั่ง เพราะมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่พอมันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่เนี่ยคำถามต่อมาคืออ้าวแล้วค่าน้ำมันที่พูดเมื่อกี้ใช้ได้ปะ Easy Pass อะที่วิ่งขึ้นทางด่วนเมื่อกี้ซึ่งเป็น Easy Pass ในนามบริษัทอะ ใช้ได้หรอ แต่คุณก็ซื้อในนามบริษัทไงน้ำมันก็เติมในนามบริษัทไง ทางด่วนก็เบิกบริษัทน้ำมันก็เบิกบริษัทแต่ เจ้าของใช้ส่วนตัวอย่างสมมตินะคะวันนี้รถบริษัทวิ่งไปรับกลับที่สนามบินกลับมากรุงเทพนี่แหละ แล้วก็ไปรับคุณแม่ไปช้อปปิ้งสมมติรถบริษัทอ่ะ เห็นปะพอคุณฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันเข้าประเด็นข้อ3ประเด็นข้อ3ก็คือ ไอรายจ่ายของรถกลุ่มนี้มันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่คุณฟังคุณก็รู้ว่าพอเราไม่ใช่ตัวเราเองเราออกมาแล้วมองเข้าไปเนี่ยปรากฏว่า ว่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทเลยอ่ะบริษัทกำลังแอบสอบหรือว่า เอารถไปให้ใช้เอาค่าทางด่วนไปให้ใช้เอาน้ำมันไปให้ใช้ให้ใช้ส่วนตัวซึ่งตามหลักแล้วกรมสรรพากรบอกว่าในกลุ่มนี้ไม่ได้ เบิกไม่ได้ พอกลับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บขอจิ้มเข้าไปตรงปัญหานิดนึงนะคะนั่นก็คือว่าแล้วแบบนี้จะทำยังไงทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันหากต้องการ ความแม่นยำและเชื่อถือได้ติด GPS แล้วขอดู report GPS ถ้าสรรพากรอยากดูโอ้โห รถที่ใช้ส่วนตัวติด GPS อะขวัญไม่ติดสักคันหรือว่ารถตู้บริษัทอย่างเงี้ยติดนึกออกไหมคะจะได้รู้ว่าตอนนี้วิ่งมาไหนยังไง แต่รถส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ไม่อยากติดถ้าสมมติเราไม่ติดบ้างถ้าไม่ติดและไม่อยากนั่งดู report ของ GPS อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการจด logbook นะคะบางคนเรียก logbook บางคนเรียกทะเบียนการใช้รถดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องสัมพันธ์กันหมดว่าวันนี้เอารถไปใช้อะไรยังไงวิ่งกี่กิโลโดยเฉลี่ยแล้วใช้น้ำมันใกล้เคียงหรือไม่มันคือการชนยอดเข้าใจการชนยอดนะดังนั้นเนี่ยข้อ3ที่บอกไว้นะคะรถที่มีปัญหามากๆเลยเนี่ยนะคะนั่นก็คือรถในกลุ่ม7ที่นั่ง10ที่นั่งที่มีความเป็นส่วนตัวปนอยู่ถ้าคุณเถียงกับสรรพากรเรื่องนี้แล้วคุณแพ้มันเป็นเรื่องปกติเพราะคุณไม่ทำทะเบียนการใช้รถน้ำมันทางด่วนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถบางครั้งมันสึกหรอไปเพราะคุณไปใช้ส่วนตัวครอบครัวเจ้าของใช้แต่เบิกทั้งหมดกับบริษัท ถ้าสรรพากรจะเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่เราจะแพ้ เข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือแล้วถ้าคุณอยากจะชนะทำยังไงคุณก็ต้องทำให้มันถูกต้อง มันมีหลายกระบวนการนะคะว่าคุณจะตัดมันมาเป็นน้ำมันเป็นเดือนๆไปเลยนะคะว่าโอเคให้สิทธิ์น้ำมันเจ้าของใช้เท่านี้แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจดระยะไปเผื่อจะใช้อะไรยังไงและมีหลายอย่างนะคะมันมีทั้งอย่างที่แบบถูกต้องมากแต่ไม่ค่อยถูกใจกับพอจะถูกต้องหน่อย <laughs> แล้วก็ลุ้นเอาว่าทางเจ้าหน้าที่จะว่าไหมนะคะบางทีมันก็แบบแหมนะแหมใครก็จะทำเปตลอดใช่ไหม นะคะดังนั้นค่ะ กลับเข้ามาอีกนิดนึงเมื่อกี้ฝากไป3ข้อข้อแรกนะคะ300กว่าท่านกวาดบอกว่าให้พิจารณาก่อนว่ารถของใครรถของบริษัทจบรถของกรรมการทำเช่าเข้ามาหรืออนุญาตให้ใช้ฟรีข้อ2นะคะรถประเภทอะไรมีผลมากๆกับค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มข้อ3ยิงเข้าประเด็นเลยนะคะรถที่มีประเด็นมากที่สุดคือรถที่มีความเป็นส่วนตัวปนอยู่ได้นะคะเรื่องของ7ที่นั่ง10ที่นั่งนะคะเก๋ง SUV รถตู้ VIP นะคะบางคนไปฟังว่ารถ4ที่นั่งขึ้นไปไม่ใช่เดี๋ยวนี้ลูกค้ากระซื้อแบบ2ประตู สปอร์ตอย่างเงี้ยนะคะโอ้ย Roadster อะไรอย่างเงี้ยแบบ พอชอย่างเงี้ยนะคะZ4 ในนามบริษัทเยอะแยะไปนะคะก็ ไม่เป็นไรจะ2ที่นั่งจะอะไรก็ตามจะแบบ ไม่มีปัญหาแต่มันอยู่ในกลุ่ม7กับ10เคลียร์จบไป3ข้อแล้วนะคะเข้ามาสู่ข้อที่4นะคะก็อยากจะบอกว่ารถที่มีประเด็นต่อมานะคะเป็นประเด็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งถามสรรพากรไป10คนหรือต่อให้100คนตอนนี้ มันไม่ขาดคำตอบไม่ขาดบางคนบอกว่าด้วยกฎหมายเขียนเอาไว้แบบนี้ แต่ฝ่ายปฏิบัติบอกฉันจะทำแบบนี้นั่นคือรถกระบะ4ประตูโอ้โหปัญหามากบอกตรงนะคะเนื่องจากว่าการจัดประเภทรถเนี่ยนะคะไม่ใช่กรมสรรพากรเป็นคนจัดคุณเข้าใจไหมคะขนส่งเป็นคนจัดนะคะแล้วมันก็ใช้กฎระเบียบของเราเรียกว่าสรรพสานมิตภาษีสรรพสานมิตนะคะดังนั้นเนี่ยสรรพสานมิตกับขนส่งเมื่อก่อนจัดว่ารถกระบะ4ประตู4ประตูนะไม่ใช่แคป4ประตูเนี่ยมันอยู่ในระยะเดียวกับรถเก๋ง เป็นรย3กลุ่มเดียวกันน่ะนะคะต่อมาเนี่ยทางสรรพสามิตไปเปลี่ยนนะคะเขาบอกว่าถ้ารถกระบะ4ประตูที่มีข้างหลังความยาวจำตัวเลขไม่ได้ประมาณเท่านี้บรรทุกน้ำหนักได้ประมาณเท่านี้ให้จัดอยู่ในกลุ่มประเภทกระบะ1ตอนหรือกระบะแคบมันถูกจัดประเภทเปลี่ยนดังนั้นเมื่อสรรพสามิตขยับนึกออกไหมขยับประเภทรถของกระบะ มันทำให้ นึกออกไหมคะมันทำให้มีผลกระทบทางภาษีเหมือนกันเพราะว่าภาษีมันไปล้อกันกับประเภทรยอ เช่นกลุ่มรย1รถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้แวตไม่ได้เข้าใจนะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะก็เราจะบอกว่าที่ผ่านมากระบะ4ประตูลูกค้าของครูอัดแล้วก็ลูกศิษย์โดยส่วนใหญ่ไม่เคยใช้แวตเลยเพราะว่ามันไปอยู่ในกลุ่มรถเก๋งเพราะมันมี4ประตูนั่งสบายนี่ แต่พอปัจจุบันถูกย้ายประเภทไปอยู่ประเภทเดียวกันกับกระบะแคบ สรรพากรบางท่านบอก ได้บางท่านบอกไม่ได้ นะคะดังนั้นเนี่ยต้องรอก่อนนึกออกไหมคะแล้วก็ให้พิจารณาเป็นส่วนๆไปบางคนผู้สอบบอกก็ได้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่หลายอย่าง หลายอย่างจริงนะคะถามอาจารย์ที่วัดรู้จักแกบอกว่าถ้าด้วยกฎหมายเขียนแบบนี้ควรได้ สรรพากรภาคปฏิบัติไม่ให้ หลายอย่างมากนะคะแต่ก็เดาเข้าใจว่าที่ไม่ให้เพราะว่าเจ้าของใช้ส่วนตัวเยอะไง กระบะสี่ประตูเมื่อก่อนใช้แวตไม่ได้ตอนนี้ใช้แวตได้แหละแต่ด้านกระบะสี่ประตูเป็นรถที่เจ้าของใช้บ่อยมากแล้วก็วิ่งส่วนตัวเยอะไม่จดระยะแปลว่าอะไรคะคุณอยากที่จะชนะเรื่องภาษีซื้อกับรถกระบะสี่ประตูแต่ทันใดนั้นคุณกระทำไม่ดีไม่เป๊ะไม่ถูกต้องมันไม่มีทางทำได้หรอก ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยรถเมื่อมันมีสิทธิ์ใช้ภาษีซื้อคุณก็ต้องดำเนินงานเอกสารให้เนียบมากขึ้นท่านที่ซื้อชุดแฟ้มคัมภีร์เล่มใหญ่ที่มันชื่อว่าแฟ้มคัมภีร์ธุรกิจนะมันมีทะเบียนการจดนะคะเพื่อให้คุณไปทำล็อกบุ๊กมันมีนึกออกไหมคะดังนั้นลองไปทำตามดูนะคะลองไปทำตามดูซึ่งฝากไปแล้วนะ4ข้อ1นะคะรถของใคร2รถประเภทอะไรมีผลต่อภาษีซื้อนะคะ3นะคะรถที่มีปัญหามากที่สุดคือกลุ่ม7ที่นั่ง10ที่นั่งนะรถเก๋งรถตู้ทั่วไป4นะคะรถที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือรถกระบะ4ประตูที่สรรพากร100คนตอบณจุดนี้ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้น4ข้อผ่านไป280ท่านถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้โหดีมีประโยชน์ฝากพิมพ์นะจ๊ะมาก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวอีกข้อสุดท้ายเดี๋ยวดิฉันขอไถก่อนดิฉันโน้ตเอาไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าดีมากมีประโยชน์มากฝากพิมพ์นะจ๊ะมาหน่อยเดี๋ยวไปเอาแบบไอ้นี่มาให้แบบกรอบหลอกบุ๊กให้แป๊บนึง บ้านโลกปลา แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าหาเจอนะถ้าหาเจอจะให้ดูนะคะ อันนี้ถ้าไหนที่มีแล้วนะคะมันจะมีหน้าประเด็นปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะคะเดี๋ยวสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าดิฉันจะไลฟ์เพิ่มเข้าไปในกลุ่มปิดนะคะซึ่งเราจะไลฟ์เพิ่มประจำทุกวันพุธอยู่แล้ว ประเด็นปัญหารถยนต์โอเคเจอละนี่ อยู่ที่บท 2.6 เด้อนะคะบท 2.6 จะรวมประเด็นปัญหารถยนต์อยู่นะคะ บท 2.6 นานเหลือเกิน ค่ะ มีสัญญาเช่านะคะแล้วเจอละ มาค่ะ แหมพิมพ์นะจ๊ะกันมา น่ารักนะจ๊ะนี่ค่ะนะโอเค อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวก่อนบท 2.6 ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยนต์นะคะแล้วคุณเปิดมาข้างในเนี่ยจะมีเนี่ยค่ะแบบฟอร์มการตั้งเบิกค่าพาหนะโอเคไหมคะทำทะเบียนเอาไว้นะคะแล้วก็ดูเรื่องว่าทะเบียนนี้มันจดสำหรับรถประเภทอะไรเป็นยังไงนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวอย่างของมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ต้องไปตั้งนโยบายก่อนว่า เราจะจ่ายยังไงบ้าง จ่ายค่าผ่านทางไหมบิลน้ำมันเอามาเคลมไหมค่าที่จอดรถมีไหมค่าที่จอดรถก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะชีวิตเนี้ยเคยจ่ายค่าที่จอดรถสูงสุดคือ650 บาทอะแล้วแค่จอดกินกาแฟสตาร์บัคแล้วไม่ได้ดูแล้วนั่งคุยงานนานนะคะก็จ่ายไป400 กว่าบาทอ่ะลองดูค่ะท่านไหนที่มีแฟ้มแล้วนะคะท่านไหนที่ยังไม่มีนะคะรอพรุ่งนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบจองนะคะพรุ่งนี้จะมีราคาพิเศษก็คือ28 29 30 31แฟ้มนี้นะคะประกอบขึ้นมาใหม่กับออฟฟิศใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าผ่อน 0% 10 เดือนราคารอฟังพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งสามารถที่จะข้อความไปบอกว่าเดี๋ยวพี่รอราคาโปรโมชั่นพรุ่งนี้ประชุมทีมเซลล์แต่เช้านะคะเผื่อจะมีราคาบอกเลยว่าถ้า คนเก่ารู้ราคากลัวจะงอนกันมากนะคะอ่ะขยับขึ้นมานิดนึง โอเคเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว4ข้อนะคะไหนเดี๋ยวฟังข้อ5ต่อนิดนึงนะคะ มองไม่เห็นแล้ว อ่ะนะคะสรุปใหม่ก็คือ1ไปดูก่อนพิจารณารถของใคร2รถประเภทอะไรมีผลต่อแวตมากๆเลยนะคะ3เนี่ยรถที่มีปัญหาจริงๆในปัจจุบันกับคำถาม1,800,000ก็คือเรื่องของ7ที่นั่ง10ที่นั่ง4นะคะรถที่ยังเถียงกันอยู่ในปัจจุบันก็คือเรื่องของรถ4ประตูนะคะถามไปหลายคนก็มีหลายคำตอบดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังงงไม่แปลกใจนะคะดิฉันยังรอคำตอบที่แท้จริงและการกระทำที่แท้จริงคำตอบที่แท้จริงรู้อยู่แล้วแต่การกระทำที่เป็นมาตรฐานที่สรรพากรทุกคนเห็นตรงกันเนี่ยนะคะเราก็ยังรอคำตอบเรื่องของรถ4ประตูอยู่นะคะต่อมาข้อสุดท้ายนะคะคือใช้รถของพนักงาน ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะการใช้รถของพนักงานถ้ามันเป็นการ <coughs> ใช้โดยบนข้อตกลงเช่นเป็นเซลล์ต้องวิ่งไปหาลูกค้างั้นใช้รถเธอก็แล้วกันดังนั้นเนี่ยเซลล์บางคนนะคะก็ยินดีมากกับการใช้รถตัวเองก็ถนัดออกจากบ้านมาไม่ต้องเข้าออฟฟิศไปหาลูกค้าเลยใช้รถตัวเองนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้รถของพนักงานมันจะมีหลาย option แรกก็คือตัดรวมไปนะคะเป็นเงินเดือนเขาเลยเราเรียกกันว่าการจ่ายค่าเสื่อมรถกับค่าน้ำมันดังนั้นเอาเรื่องของค่าเสื่อมก่อนอย่างเช่นเซลล์ให้เงินเดือน10,000ถ้ามีรถก็ 14,000เพิ่มมา 4,000 แล้วนะ แล้วก็ บางคนก็ถ้ามีรถก็ให้ 15,000 16,000 เซลล์บางคนที่แบบเฮ้ยเมื่อก่อนจะมีรถแต่ฉันขายทิ้งไปละพอต่อมาทำงานที่นี่ถ้ามีรถจะได้เงินเพิ่มอีก 5,000 เอา 5,000 ที่ได้มาไปผ่อนดีกว่าเว้ยไปถอยรถมาก็มีเยอะแยะไปเซลล์ต่างจังหวัดต้องใช้รถดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะคิดใหม่ว่า ใช้รถพนักงานถ้าเป็นประจำแบบนี้เหมาะกับการที่เขาควรจะรถของเขาวิ่งสำหรับเราเลยเนี่ย <coughs> ใส่เข้าไปเป็นเงินเดือนเลย เนอะไหมคะใส่ผลตอบแทนเรื่องรถเนี่ยใส่เข้าไปที่เงินเดือนเลยเราจ่ายไปเป็นรูปแบบของเงินเดือนยังไงก็บันทึกค่าใช้จ่ายได้อยู่แล้วกับ2เรื่องของน้ำมันน้ำมันเนี่ยคุณตั้งเป็นนโยบายเลยว่าคุณจะเลือกอะไรระหว่าง ตามจริงเอาบิลมาเบิกกับ2เนี่ยตัดเข้าไปเป็นเงินเดือนเลยซึ่งเอาแบบง่ายสุดเลยไหมง่ายสุดเลยนะตัดไปเป็นเงินเดือนเลย จริงบิลเบิร์นไม่ต้องเก็บก็ได้ถ้าคุณอยากเก็บเป็นหลักฐานก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อะไรก็ตามที่เราใส่เข้าไปเป็นเงินเดือนพนักงานมันจะมีตารางของ เดี๋ยวก่อนนะคะเวลาทำคำนวณเงินเดือนเนี่ยนะคะมันจะมีตารางในการคำนวณเงินเดือนแล้วในการคำนวณเงินเดือนหรือผลตอบแทนเนี่ยมันจะมีช่องนึงที่เป็นรายได้อื่นๆรายได้อื่นๆเนี่ยมันเช่นค่าที่พักน้ำมัน benefit grid นะคะก็คือสิทธิประโยชน์ที่พนักงานจะได้รับมีอะไรบ้างใส่ไปให้หมดเลยดังนั้นเนี่ย เราจะบอกว่า ใส่ค่าเสื่อมรถเป็นในเงินเดือน ใส่ค่าน้ำมันเป็นในเงินเดือน จบเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้แน่นอนเคลียร์เพราะว่าหลักฐานคืออะไรพงด1หลักฐานพงด1 50 ทวิที่เราหักพนักงานเคลียร์นะคะแต่ประเด็นก็คืออันเนี้ยผลักภาระเราพูดกันตรงๆคือผลักภาระเป็นรายได้พนักงานพนักงานไปคำนวณร่วมเสียภาษีเสียก็เสียไม่เสียก็ไม่เสียก็ได้คืนก็จบไม่มีปัญหากับการถ้าเราใช้เป็นครั้งเป็นคราวเช่นเฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์วิ่งไปส่งของหน่อยเฮ้ยเอารถเก๋งไปส่งของให้พี่หน่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดังนั้นเราต้องตั้งกับเราตั้งเป็นนโยบายว่าโอเคกับมอเตอร์ไซค์อ่ะเราจะให้เด็กกิโลละเท่าไหร่กับรถเก๋งอ่ะเราจะให้เด็กกิโลละเท่าไหร่บางทีอ่ะของที่ออฟฟิศก่อนเคยเล่าให้ฟังอะค่ะเมื่อก่อนที่บอกว่าพอคำนวณให้กิโลละ4 บาทตายแล้วมันขับไปส่ง ไปรษณีย์ให้แค่เนี้ย2 กิโล ไปกลับ4 4 4 16 16 บาท นี่คือค่าเสื่อมลมน้ำมัน16 บาทเด็กบอกโอ้โห ไม่เอาอะกูต้องขับด้วยรถกูด้วยโบกวินดีกว่าเรียกแกร็บดีกว่าไปกลับ40หรือไปกลับ60อย่างเงี้ยเด็กก็รู้สึกว่าโอ้ ขับรถตัวเองก็ดูสะดวกก็จริงอะนะแต่ว่าทำไมคะ มันเบิกได้น้อยอะ <coughs> เรียก <coughs> จะบอกว่าเรียกแกร็บ เรียกแกร็บกับโบกวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยอะ ไปส่งของอะนะคะยังแฟร์กว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องคำนี้นะเพราะว่าเด็กอาจจะคิดว่าโอ้ย16 บาทเข้ากระเป๋า10 ครั้งก็160ไม่เยอะ ขี้เกียจมานั่งถอยรถถอยออกจากซอง แล้วมันก็จะแบบบางคนอาจจะแบบไปใช้ service ข้างนอกแทนนะคะแล้วเราบริษัทก็จ่ายแพงกว่าก็แล้วแต่ไปประเด็นเลยของครูอัสแก้ไขโดยตรงที่ว่าถ้าคูณออกมาแล้วใช้รถเด็กเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ต่ำกว่า20ให้ปัดเป็น20แบบเนี้ยเนอะไหมคะถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ย ต่ำกว่า50เราปัดเป็น50ไปเลยนะคะเพราะอย่างน้อยเนี่ยการที่ <coughs> เด็กใช้รถตัวเองเนี่ยต้องให้รู้สึก ประหยัดแล้วเด็กก็แฟร์เรื่องนี้มันเป็นหลายบทข้อบทการกระทำนะคะในกิจการดังนั้นเนี่ยให้เป็น5เรื่องไว้ เคลียร์ <coughs> เราเรียกว่าใช้ประจำผลักภาระเป็นเงินเดือนจำเป็นต้องทำแบบนี้นะคะผลักภาระไปเลยในเรื่องของค่าเสื่อมรถน้ำมันนะคะกับ2เนี่ยใช้เป็นครั้งเป็นคราวอันนี้นะคะก็ทำเบิกมาเซตเป็นกิโลมาว่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่แล้วก็มาจดระยะนะคะควรมีใบจดระยะอย่างที่บอกไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็มา ตั้งเบิกกันนะให้เป็นนโยบายมีขั้นต่ำไหม ซึ่งในแบบที่2ที่เป็นครั้งคราวเวลาเราจ่ายตังค์ให้เด็กไม่ถือเป็นรายได้เด็กวันนี้ฝากเอาไว้5ข้อส่วนท่านไหนสนใจแฟ้มตัวนี้นะคะย้ายออฟฟิศใหม่ตอนนี้สั่งขึ้นแฟ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ3วันค่ะ29 30 31กรกฎาคม3วันกับโปรโมชั่นที่บอกว่า1คุณตัดบัตรเครดิตได้ 0% 10 เดือนกับราคาที่พิเศษมาก ท่านที่ซื้อไปแล้วนะคะคุณอย่าได้ยินตัวเลขเลยนะคะท่านที่สนใจนะคะเอาเป็นว่าคุณแชทเข้าไปใน inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายดีกว่านะคะคุณอาจจะได้รางวัลเขาเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษ ส่งท้ายปลายเดือนกรกฎาคมนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะสามารถที่จะข้อความทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะส่วนราคาทั้งหมดนะคะจะบอกอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้หลัง 10 โมงเราจะประชุมเซลล์นะคะก็จริงๆราคาเต็มอยู่ที่ 29,000 แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่สนใจแฟ้มคัมภีร์ธุรกิจอันนี้เดี๋ยวเจอกันในการทำ Facebook Live ครั้งต่อไปนะคะวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ถ้ารู้สึกว่า ฟังแล้วได้ไอเดียเดี๋ยวจะลองกลับไปทำดูนะคะกดหัวใจรัวๆให้สักนิดหนึ่งหรือพิมพ์คำว่านะจ๊ะมาก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกลับอยู่ที่เดิมนะคะที่นี่แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะมีอะไรสามารถทักทายกันเข้ามาได้เสมอนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องอยู่ดูแลกลุ่มลูกค้านะคะเกือบ200ท่านเลยในการวางระบบบัญชีภาษีของลูกค้า4กลยุทธ์ตอนนี้ยังปิดรับอยู่นะคะเดี๋ยวเปิดอีกทีปลายเดือนหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะนรฟันดีรัตติสวัสดิ์นะคะ